สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจิไลค์โพสของ Facebook กันค่ะ เป็นไลค์คนไทยด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดอิโมจิเพิ่มมากขึ้นดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์บริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ เป็นเว็บไซต์บริการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะก่อนอื่นเลยค่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ5ตัวขึ้นไปนะคะตัวอีเมลตัวนี้ ใส่ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ เข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย เข้ามาสู่หน้าหลักแล้วนะคะ ด้านในนี้เลย ด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ตัวก็กดไปที่แพลตฟอร์มกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็กดไปที่ All นะคะ ตัวนี้ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตาม เพิ่มรีวิว เพิ่มคอมเมนต์นะคะ เพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดมีทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook กันก่อนนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ วันนี้นะคะ จะเลือกเป็นไลค์นะคะ หมวดหมู่ของไลค์วันนี้นะคะ จะเลือกเป็นอิโมจิไลค์โพสนะคะ หมวดหมู่ของอิโมจิมีถึง3หมวดหมู่นะคะ เป็นอิโมจิไลค์โพสคนไทยนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นตนคนไทยค่ะ บริการด้านในมีทั้งไลค์และอิโมจิ วันนี้เลือกเป็นอิโมจินะคะ อิโมจิรูปลักษณ์ตัวนี้เลย 7624ตัวนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการก็อ่านให้เข้าใจก่อนได้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้ค่ะคัดลอกเอามาได้เลยค่ะ เลือกโพสที่การจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสนี้ กดเข้าไปที่เวลากันด้านในได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะรูปโลกด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้ ยอดเดินอยู่ที่ 51 นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้อยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่ไป 10 ในราคา 2 บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบนะคะ ตอนนี้เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอยอดขึ้นสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึงนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ สถานะตอนนี้เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ อั่งเปา Wallet ชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะคริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายได้ที่สุดในการโอนเงินนะคะ True Money Wallet เพื่อนๆท่านใดที่มีเพียง True Money Wallet ที่ไม่มีธนาคารก็ตัวนี้ง่ายได้มากๆเลยค่ะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการนะคะของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้ทั้งหมดค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ กดไปที่ดวงตาตรงนี้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดด้านในและสามารถสั่งซื้อค่ะที่หน้านี้กันเลย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นจากการเติมยอดเงินนะคะ ตัวนี้เราก็ได้รับ 5% กันเลยนะคะ ส่วนช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินมีค่ายอดไลค์ไม่ขึ้นช้านะคะ ก็นำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อนะคะมาใส่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นเลขออเดอร์ 7 ตัวนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ สามารถใส่รูปตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ช่องทางการคืนยอดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับคืนการคืนยอดมานะคะ อยากรู้ยอดเงินสามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย ไปดูการเช่าเว็บโทษทีนะคะ ไปดูการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ รองรับทั้ง ของ Google Play และ App Store เลย สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดอิโมจิรักก็เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้ไวมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้กดพัดลิงก์กันไปได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดของเว็บไซต์ KMM กันนะคะ